วันว่างๆของปลื้มนะคะว่า1วันว่างๆของปลื้มเนี่ยปลื้มทำอะไรบ้าง
วิ่ง
มันเป็นการขยับเล็กๆ
เนี่ย
จะไปช้อปปิ้ง
จอดหายากทำไมไม่ช้อปปิ้งออนไลน์
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โจปลื้มวันนี้นะคะก็จะมาเหมือนแบบ vlog เหรอ ไม่รู้มันจะเป็น1วันว่างๆของปลื้มนะคะ ว่า1วันว่างๆของปลื้มเนี่ยปลื้มทำอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะเป็นเวลา7 โมงกว่าแล้ว พี่แพทไม่ยอมตื่นมาหรอกเพราะว่ามันเช้าไงเช้าตู่ก็ส่วนใหญ่วันว่างๆปลื้มก็จะไปเสริมสวยบ้างไปออกกำลังกายบ้างในรอบแบบ2 อาทิตย์ <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าการออกกำลังกายของปลื้มนั้นคืออะไร แล้วปลื้มได้ทำเสริมสวยอะไรบ้างความจริงมันก็กรุบกริบกรุบกริบแหละ แต่ว่าเราก็อยากมาให้ดูว่าใน1วันของเราอะไรยังไงบ้างนะคะที่จะไปออกกำลังกายนะคะเขาเรียกว่า physique นะคะ ก็ไม่รู้อะปลื้มเรียกว่าบีบบอลว่างๆก็จะไปบีบบอลคือบีบบอลน่ะปลื้มชอบเพราะว่ามันออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันเล็กเราไม่ได้อยากแบบ muscle จ๋าอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้สุดท้ายแล้วออกมาแค่lean lean พอนี่นะคะ เราก็เป็นนักเรียนที่ชอบมาสายตลอดเวลา ตอนนี้ก็8:06 นเรียน8:15โอ้ยแต่ทันแหละปกติก็8:15ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
วิ่ง นี่นะคะก็คือครูหมวยนะคะที่แบบว่ารู้สึกว่าอยากมาออกกำลังกายต่างๆ
เจอกันได้นะคะ barre class
<laughs> เหนื่อยมากวันนี้ครูหมวยจัดหนักจัดเต็มมากหนูรู้สึกว่าหนูทำท่าแบบนี้
at Physique มันเป็นการขยับเล็กๆแล้วมันได้
เนี่ย
แล้วมันโดน
<laughs> มันไม่ไหวอะ
แล้วเวลาเล่นที่นี่ต้องทำหน้าสวยด้วยนะ
ไม่ได้ปุ๊บอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปแว็กคิ้วต่อนะคะ ทุกคนเพิ่งรู้ว่าการออกกำลังกายนั้น ถ้าเรา cancel ล่วงหน้าแบบสักชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงดิฉันเพิ่งรู้ค่ะ ว่ามันตัดสิทธิ์ไปเลย คุณไม่ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นึกออกปะแล้วการที่ซื้อคอร์สไปอ่ะ เหมือนแบบซื้อเล่นๆหรืออะไรสักอย่าง เพราะว่าชอบ cancel ไม่ควรทำนะคะ ทุกคนแค่อยากจะบอกเฉยๆว่า เพิ่งรู้ว่ามันตัดด้วยวะตามนั้นเดี๋ยวเราจะไปแว็กคิ้วต่อนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไง
เดี๋ยว on the way ไปรับที่บ้าน
จะไปไหนอ่ะ
จะไปช้อปปิ้งอะยังไงอะยังไง ว่าไป
ยังไง
ว่าไป
ฮะ
อะไรแม่
อืม
และไม่ว่างจริงจริงพอเหอะโอเค เดี๋ยวไปรับนะ <laughs> เออ
งงเลย
<laughs> bye แพทรู้ปะเนี่ยว่าปื้มกำลังจะลากพี่แพทไปไหน
ไม่รู้
รู้ปะเนี่ย
หลอกออกมาให้มาขับรถให้เนี่ย
อ๋อ
นั่งนอนเนี่ยวันนี้วันหยุดด้วย
ก็ วันหยุดพี่แพทแต่ว่าก็ต้องขับรถออกมาให้ชานได้ไหมเพราะว่าเป็น
ปื้มชอบหลอกเพชรออกมาเว้ยแบบบ่อยมาก
ไม่แต่ว่าประเด็นก็คือวันนี้ปื้มอยากไปช้อปปิ้งได้ปะล่ะได้ปะล่ะ
ช้อปปิ้งอะไรอีกอ่ะหืมเนี่ยห้างช็อปอ่ะทำไมต้องออกไปห้างเดี๋ยวรถเนี่ยเห็นไหมรถติดมากเลยนะแต่ที่จอดหายากทำไมไม่ช้อปปิ้งออนไลน์
ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วช้อปปิ้งที่ไหนอ่ะ
อ่าฮะ อ้าวก็เพชรเจอเว็บหนึ่งไง www.espica.com อ่ะ
เออ
ที่เขาเอาแบรนด์เสื้อผ้าในห้างอ่ะมาขายในออนไลน์หมดแล้ว
จริงเหรอ
เออก็คือที่ปื้มเคยเดินในห้างอะไรเงี้ยเห็นร้านไหนอ่ะมีในเว็บเลยงั้นเดี๋ยวนายเข้าเว็บ espica www.espica.com นะเดี๋ยวนายก็จะ
อ่ะฮะ
ช้อปปิ้งอะไรนายลองเลือกลองดูก่อน
ได้งั้นนายไปสอนเราได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราจอดรถก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอเค อุ้ย
อยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เขาจะรู้กันปะ
<laughs> ปื้มบอกให้เล่น
<laughs>
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงไหนกันแล้ว
ก็คือพี่แพทบอกว่าพี่แพทมีเว็บที่จะให้ปื้มช้อปปิ้ง
ใช่ก็คือตะกี้ที่พูดกันในรถก็คือบอกว่าจะให้ปื้มอ่ะลองช็อปที่ www.espica.com
เอองั้นเอาโทรศัพท์มาด้วย
แป๊บหนึ่งไหนลองเปิดเลยลองเปิดไปพร้อมกันเลย
เดี๋ยวลองเปิดให้พร้อมกันเลยนะคะ www.espica.com หูคือเข้ามาปุ๊บมันเด้ง surprise gift คืออะไรเหรอพี่แพท
ทุกออเดอร์ที่ปื้มสั่งซื้ออ่ะเขาก็จะมีของให้ปื้มเว้ยแต่ว่าต้องมาดูว่ามีแบรนด์อะไรบ้างเขาก็จะมีบอกแต่ว่าของที่ปื้มจะได้รับอ่ะปื้มจะไม่มีทางรู้นึกออกไหม
เออ เออ อืม ก็คือ random
ใช่ก็เช่นเนี่ยจะมีแลสเนี่ยอันนี้คือจะเป็นลิปสติกใช่ไหมแล้วก็มีจาริกก็จะเป็น
เออ
ยาดม
ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบชอบกินชานมไข่มุกก็จะมี ATM ด้วยแล้วก็มี Fresh Me
แล้วยังมีร้านอาหารจีนด้วยนะที่ร่วมก็คือเป็นแบรนด์ร้านอาหารจีนโซโห
อืม
กับ เดโรนาฟอเรสต์คาเฟ่
ถ้าเกิดใครเป็นคอซีรีส์อ่ะเขาก็จะแจกโค้ด VIP สำหรับ VTV ให้ไปดูกันด้วยแล้วคือมันก็ยังจะมีแบบว่าพวกแมสผ้าพวกแบบว่ายางรัดผมอ c เซสซอรี่ต่างๆ
ถุงผ้าหมวกแก๊ปอะไรเงี้ย
ถุงผ้าหมวกแก๊ปคือเยอะมากนี่ขนาดยังไม่ช็อปก็คือแบบของที่ให้ก็คือจุกๆแตกๆไปเลยเข้ามาปุ๊บนะคะหน้าเว็บมันจะมีแบบ
ใช่
New Arrivals อันนี้ดูไปพร้อมกันเลยก็คือมันก็จะมีแบรนด์แบบอ๋อมีแบรนด์แบบในห้างเช่น Espada ESP F Fashion แล้วก็มี EP แล้วก็จะมีแบรนด์ผู้ชายด้วยเช่นแบบ LTD แล้วก็มี vondutch ด้วยก็คือเป็นแบรนด์ที่แบบเขาเหมือนยกในห้างมาไว้ในเว็บนี้เลย
แล้วตอนนี้นะเขามีเนี่ยซื้อครบ690 บาทส่งฟรี
ก็คือถ้าเกิดปื้มซื้อแบบเกิน690 บาทก็คือเขาส่งฟรีแล้วปื้มรู้มาอีกว่าถ้าเกิดแบบช้อปปิ้งครบเกิน
ใช่
3,000 ก็คือสามารถผ่อน 0% นาน 4 เดือนได้อ่ะโอเคเดี๋ยวปื้มจะลงทะเบียนเข้ายังไงอะ
นี่เข้าไปตรง3ขีดบนซ้ายเนี่ยแล้วก็กรอกข้อมูลได้เลย
พอเราแบบว่าลงทะเบียนเสร็จใช่ปะเดี๋ยวปื้มจะพาทุกคนไปช็อปแตกๆละกันว่าช็อปอะไรช้อปปิ้งยังไงนะคะแล้วก็ชิปปิ้งเนี่ยปกติแล้วกี่วันแล้วปื้มจะได้ surprise gift เป็นอะไรบ้างคือปื้มก็ยังไม่รู้เลยว่าปื้มจะได้เป็นอะไรแต่ว่าความจริงแล้วปื้มอยากได้แบบ เป็นแบบชานมไข่มุก Fresh Me อะไรอย่างเงี้ย คือเอาแต่ว่าหิวแหละ
เรามาดูขั้นตอนการสั่งซื้อกันนะคะ
อ่ะ ขั้นตอนการสั่งซื้อก็เลื่อนลงมาก่อนแล้วก็ดูตัวที่ชอบตัวที่ใช้แล้วเราก็กดไป เราถ่ายก่อนพี่แพทว่าตัวไหนเหมาะกับเขา
อืม
ไอ้งี้ผ้าทวีต
อืม
ช่วงนี้กำลังหน้าหนาวนะคะเราก็เลยต้องไป
มีสีเดียวเหรอ
ไหนเราก็ต้องดูยังไง นี่สีชมพูอ่อนไซส์ S คือตอนนี้ปลื้มก็เลือกสีเลือกไซส์เลือกจำนวนเลือกไปแล้วว่าเราชอบแบบไหนเสร็จแล้วใช่ปะเราไปคลิกตรงในตะกร้ามันก็จะโชว์แบบว่า
อือฮึ ใช่
your shopping cart นะคะคือเขาก็จะโชว์ประมาณนี้อันนี้ปลื้มจะช็อปแกล้งๆให้ช็อปให้ดูก่อนมันก็จะมีให้ใช้คูปองใช้บัตรของขวัญแล้วมันก็จะรวมให้หมดว่าทั้งหมดกี่บาทนะคะแล้วก็กดดำเนินการต่อแต่ถ้าเกิดเรายังไม่จบเราก็แบบค่อยไปซื้ออีกทีนึงมันจะมีให้เลือกนะคะ
อืม ใช่
วิธีการชำระเงินนะคะเขาก็ให้เลือกแต่เก็บเงินปลายทางก็ได้หรือว่าจะชำระผ่านบัตรเครดิตวีซ่าหรือ Mastercard ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็กดสั่งซื้อสินค้า
ใช่
เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะคะมันก็จะเป็นให้กรอกแบบว่า Visa card number นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ continue payment and then เราก็อยู่สวยๆอยู่บ้านแอร์ฉ่ำแล้วก็เดี๋ยวมีคนส่งของมาให้ที่บ้านค่ะแค่นี้เลย
ใช่ ใช่ง่ายมากเลยไหม
ง่ายมากเพราะว่ามันแบบว่ายกห้างมาไว้ในมือเราแล้วเราก็สามารถช้อปปิ้งแตกๆได้แถมยังได้ของฟรีคือปื้มชอบของแถมเว้ยและพี่แพทก็คือยิ่งชอบของแถมเพราะว่าอะไรที่มันแบบ surprise gift โอ้
ชอบมากเลยเนาะมารอลุ้นนะเนาะ
งั้นเราสองคนขอนั่ง machine พุ่งเวลาไปอีก2วันข้างหน้าไปแล้ว2วันผ่านมา ช่วงเวลานี้ก็คือช่วงเวลา unboxing เราจะแกะให้ดู เราได้ลิปสติกเราได้ของยี่ห้อ Red Lipstick อันนี้ก็จะเป็นสีแบบออกส้มๆหน่อยเราดีใจเราได้ surprise gift นี่เราไปตำหมวกมาหมวกเนี้ยน่ารักมากเห็นปะ แบบ bucket hat เนี่ย อันนี้ก็แบบรู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่คนไปทะเลนะรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยมันเข้าดีมันแบบน่ารักอะ เห็นปะ ฮูราฮูรา ลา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 ไปทะเลฮูเลฮูเล เย่เย่เย่ทุกเวลาเย่เรามาถึงถุงใหญ่กัน เย้ อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าทวีตนะคะที่ปื้มชอบเดี๋ยวจะไป try on ให้ดู กรุบกริบกรุบกริบแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเดรสยีนด้วยค่ะที่ปื้มตำมาเย้แล้วก็มีเดรสนี้ด้วย นี่ สมมุติว่าใส่เดรสเหลืองใช่ปะ ผมสีชมพูก็ได้อยู่แหละปื้มว่ามันน่ารักตัวต่อไป นี่อันนี้ก็คืออันที่ปื้มกับพี่แพทช่วยเลือกกันนะคะผ้าทวีตเห็นไหมน่ารักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกางเกง match คู่กับท่อนบน อันนี้ก็น่ารักมากๆนะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเดรสยีนนะอันนี้น่ารักมาก ถ้าเกิดใครแบบอยากให้ดูมีเอวนิดนึงนะคะ ก็คือแบบไปเอาเข็มขัดที่อยู่ในบ้านอะสามารถมาใส่ได้ พอใส่ปุ๊บมันจะได้ดูแบบว่าเอวเราเข้าไง พอเอวเราเข้ามันจะแบบทุกอย่างมันจะแบบดูเป็น curve ของผู้หญิงมากๆ surprise gift ที่ปลื้มได้นะคะ คืออันนี้ก็คือมูลค่า 380 บาท คุ้มมากก็คือแบบซื้อของมาปุ๊บแล้วก็นั่นแหละได้ surprise gift ด้วย นี่นะคะก็คือ 6 ชิ้นนะคะที่ปลื้มตามมาจาก www.espica.com คือนอกจาก www เนี่ยเขายังจะมีแพลตฟอร์มอื่นๆ ให้เพื่อนๆ สามารถไปช้อปปิ้งกันง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram นะคะ Line แอดหรือว่าใน Twitter ก็คือมีเหมือนกันชื่อว่า espica นะคะ คือจะบอกว่าทุกออเดอร์คือได้ Surprise Gift นะคะ ซึ่ง Surprise Gift เนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม คือ Surprise Gift เขาก็จะ random มาตั้งแต่แบบว่าโค้ด VIP ใน VTV หรือว่าจะเป็นชานม หรือว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆแบบว่าได้ลุ้นกันที่บ้านว่าแบบฉันจะได้อะไรนะคะ ส่วนวันนี้นะคะปื้มมีโค้ดส่วนลดมาแจกทุกๆคนนะคะ ก็คือโจปลื้ม10นะคะ ให้ทุกคนไปช้อปปิ้งกันได้ คือสมมติว่าตอนขั้นตอนที่จะจ่ายตังค์ปุ๊บทุกคนเขียนโค้ดว่าโจปลื้ม10ก็จะลดไปเลย 10% นะคะ ก็จะบอกว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่าตั้งแต่ส่งฟรีได้ surprise gift ด้วยคุ้มมากแตกๆไม่ไหวนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนที่ลานะคะ จะแต่งตัวให้ดูก่อนอะจะไป try on ทั้งหมดให้ดูว่าลุคทั้งหมดที่ปลื้มตามมานะมันจะเป็นยังไง ไปดูกัน ไปแล้วนะ ชอบลุคไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ฝากด้วยนะคะ www.espica.com บ๊ายบาย